กำแพงหายไปแล้ว มีกลิ่นอายของสมบัติเทพ ดูเหมือนโชคชะตาไม่ลิขิตให้เราได้รับมัน
ไม่จริง ข้าได้สมบัติเทพมาแล้ว
หืม เนี่ยหลี่ เจ้าได้สมบัติเทพเหรอ เจ้าเพิ่งหมดสติไป
เพราะว่าข้าเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งมิติเวลา สมบัติเทพที่ข้าได้รับคือคัมภีร์ปีศาจทั้งโลก
คัมภีร์ปีศาจทั้งโลกเหรอ ข้าไม่เห็นว่าเจ้าได้รับคัมภีร์ใดๆ
นั่นเพราะว่าคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกดำรงอยู่ในมิติเวลา หลังจากเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งมิติเวลา มันสามารถเรียกออกมาได้ทุกเมื่อ
นี่คือคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกเหรอ เจ้าทำมันได้
นี่คือสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้ ข้าไม่รู้เกี่ยวกับมันมากนัก
ในโลกนี้ สิ่งที่มีอานุภาพที่สุดคือมิติและเวลา เวลาสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเถ้าถ่าน และมิติสามารถฉีกทุกอย่างออกจากกัน ด้วยคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกเล่มนี้ เรามีทุนที่จะฝ่าฟันกับจักรพรรดิปราด ข้าครอบครองมันครั้งหนึ่ง แต่ข้าสูญเสียมันไป ไม่เคยหามันเจอเลยจนถึงวันนี้
แล้วคัมภีร์ปีศาจทั้งโลกใช้ยังไง
ท่านจะรู้ทีหลัง ไปรวมกับคนอื่นก่อนเถอะ
เนี่ยหลี่ ในที่สุดข้าก็เจอเจ้า ดูสิข้าได้อะไรมา
นี่คือหอกเทพมังกรแห่งความโกลาหล
เจ้ารู้จักมันหรอ ข้าถูกมันดึงดูดและเจอมันที่ปากปล่องภูเขาไฟ ตัวหอกมีพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนไม่สิ้นสุด และมันคล้ายกับกลิ่นอายของข้าอย่างที่สุด ข้ารู้สึกเหมือนมันเกิดมาสำหรับข้า
เยี่ยมไปเลย แล้วเจ้าล่ะ
ข้าได้ลูกแก้วคริสตัล ดูเหมือนว่ามันสามารถกระตุ้นการบ่มเพาะภายในร่างกายข้า
นี่น่าจะเป็นลูกแก้วคราม มันสามารถเพิ่มความเร็วการบ่มเพาะของเจ้าได้มหาศาล
ข้าได้ชิ้นส่วนเกราะภายใน
เกราะภายในเหรอ ตรงนี้ไม่เหมาะ ข้าจะช่วยเจ้าดูคืนนี้
เจ้ากลับกลายเป็นคนไม่ดีอีกแล้ว
ซือหยุน เจ้าได้อะไรมา
ข้าเจอสร้อยคอ มันบรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์พายุเหมันที่แข็งแกร่งมาก สร้อยคอนี่สามารถยกระดับพลังวิชาอาคมทุกอย่างของข้าได้หลายเท่า
แล้วอันที่ข้าให้เจ้าที่สุสานล่ะ
มันหายไปแล้ว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ